หลักฐานว่าพวกเราคือ สนับสนุนโดยโช้คอัพ teijin โดย ATP Motorsport Toyota TBM thepaseomall thepaseotown และ 2wrthailand
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ คุณกำลังอยู่กับเรา รายการ Wild Ride รายการจักรยานนอกลู่แต่ไม่ขวางทาง 11 โมงครึ่งทุกวันอาทิตย์ทางช่อง Block A ครับ
อือหือ
ยังไงเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไร
ยังไง
ยังไงล่ะโปรโตซัว
ก็เห็นกล้องมันถอยผมไม่รู้
อ๋อ
ผมนึกว่าทุกคนจะไปด้วยกัน
อ๋อไม่มีใครก็ไปกับ
แปลกใหม่ไงแปลกใหม่
คุณเลยเนี่ย
อ๋อแปลกใหม่โอ้แต่เมื่อกี้ที่สุกแล้วนะเนี่ย
เออ
<laughs> ตอนมันเสียงไงได้เลย
แปลกใหม่เพราะอะไรไอเนี่ยแปลกกว่าอีก
เออ อันนี้แปลกกว่าใช่แล้ววันนี้ก็แปลกมากพี่
ใช่ ใช่
อ้าว
คือแปลกเพราะมันไม่มีป๊อ
พิธีกร
ใช่
อ๋อ
เออปอร้อยโค้งของเรา
นั่นน่ะเด็กคุณป๊อหายไปครับ
ไปไหนครับพี่เดล
ไปไหนพี่ไปงานอะไรเปล่า
แล้วซัวมายังไง
เนี่ยเมื่อกี้ผมจะมาทำเพลงแล้วผมเห็นพี่ปอไม่อยู่เห็นพี่เอาจักรยานมา
ก็เลยเนียนเลยฮะ
อ่า
ผมก็เลยสวัสดีครับผมปอร้อยโค้ง
เนี่ยแล้วมีดอลลี่เข้ากล้องด้วย
โค้งหัก
<laughs> มีดอลลี่เข้ากล้องด้วย
ศอก
คุณป๋อไปนี่ป๋อไปเป็นกรรมการตัดสิน
กรรมการอะไรพี่
ฮะ
ฟุตบอลไม่ใช่
มวย
ฟุตบอลบอล
ตัดสินเลยตัดสินวงดนตรี
โอ
โอ้ยมี skill นะเว้ยเพื่อนเราเนี่ย
้ อ๋อ
เออ
คุณป๋อเป็นกรรมการตัดสินวงดนตรีครับเป็นวงดนตรีแบบเด็กๆฮะ
รู้สึกจะเป็นเด็กใช่ไหมพี่
ชอบเลย ใช่
เด็กมากไหมพี่
โอ้โห
ไม่รู้เด็กมากหรือ
อ๋อ
ได้ยินเป็นเด็กมัธยม
เปล่า เป็นวงดนตรีแบบแนวไม่รู้ดิเราก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นยังไงอ่ะ
ประกวดเป็นโครงการอะไรสักอย่างของผลิตภัณฑ์
เออใช่ ใช่ผลิตภัณฑ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
อย่างหนึ่งใช่ผมก็ไม่รู้แต่ปอแค่บอกว่าเฮ้ยวันนี้กูมาไม่ได้นะ
เออ
เดี๋ยวไปหากูที่นู่นแล้วกัน
แล้วก็เลยบอกป๊อมาไม่ได้เราไปหาป๊อแล้วกัน
เออ
ข้อมูลไม่รู้เลย
ใช่เรารู้มีอย่างเดียวที่พี่ปอส่งมาให้ผมคือเฮ้ยนี่แผนที่
เออ เหรอ
มาไม่ถูกก็โทรมา
แล้วอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ผมอ่านแผนที่ไม่เป็น
สวยแล้วครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะไปหาพี่ป๊อกัน
เออ
ไปดูว่าไอ้กรรมการดนตรีตัดสินมันเป็นยังไง
นั่นดิ แล้วมันเป็นวงดนตรีอะไร
ไม่ได้ไปดูวงแต่ไปดูป๊อตัดสินเนี่ย
เออใช่
ป๊อตัดสินคนได้ด้วยเหรอ
เอ้ยได้อยู่นะ
ผมชอบฟัง
Everybody knows you're a liar, why don't I? I just heard about your loving on the side. You're telling tall tales, girl, spinning webs too big to climb. Everybody knows you're a liar, why I always knew you were. I always
ครับ เติมเสร็จแล้วก็
ครับ เติมเสร็จที่เมื่อกี้ผมเติม
นี่เติมอะไรเนี่ย
95
95ใช่ไหม
แก๊สโซแก๊สโซ
แก๊สโซอ่ะ
95 รสอะไรพี่รสส้มรสสตรอเบอรี่
ใช่ อะไรวะ อะไรคือ95รสส้มรสสตรอเบอรี่
อ้าวนี่ไงสีส้มรสส้มเปล่า
รถไงรถไง
มีวิตามินซีรสไม่ป่วย
เงี้ยเติมดีเซลงี้แหละ
เติมมารถแข็งแรงครับ
เออตอนนี้แล้ว เออ
ไปครับต่อไปดีสี่ถึงมั้ยเนี่ยวันนี้
ไปจ้า นั่นแหละพี่
You lie through your teeth. You're not at all, not at all what you seem. You're lying through your teeth. You're not at all, not at all what you seem. Girl, your love's so cheap. We've been passing you around.
วันนี้ ร้อนมาก แต่ก็ดีกับฝนตกนะเขาบอกว่าฝนจะตกเดี๋ยวก็ต้องดูครับว่าจะยังไงนะแต่รีบไปอ่ะเดี๋ยวฝนตก ร้อน
And you've been the talk of my town. Fix your mask, girl. It's crooked on the sides. And everybody knows you're a liar. Why don't I always knew you are. I always
นี่นะครับ
เหนื่อย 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 เหนื่อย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  โอ้
I always knew you were a fraud. You lie through your teeth.
วุ่นวายแท้ ข้างหน้าก็ PD 14นี่ประมาณ PD 30 กว่า รถเยอะมากอะตอนนี้
You're not at all, not at all what you seem. You're lying through your teeth. You're not at all, not at all what you seem.
ขับขี่ปลอดภัยนุ่มหนึบไม่แข็งกระด้างต้องโช้คอัพ teijin สเปคถนนเมืองไทยคุณภาพระดับโลกโช้คอัพ teijin โดย ATP Motorsport
เปิดประสบการณ์ใหม่ในมุมมองที่แตกต่าง ได้ที่ thepaseomall สุวรรณภูมิอ่อนนุช และ thepaseotown รามคำแหง
สนับสนุนโดย Toyota TBN thepaseomall thepaseotown และ 2wrthailand
ผม ถึงแล้ว
น่าจะอยู่ข้างหน้านี้ตอนนี้เราก็อยู่
ไม่ไกลนะ
แยกหนึ่งเนาะ PD 14แยกหนึ่ง
6 โลเองอะทำเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยมากผมเหนื่อยเหนื่อยแบบ
ร้อนเนี่ยอู้แดดร้อนอู้
ผมเหนื่อยมากจริงๆ
ขอบคุณ
กินน้ำว่านหางจระเข้แล้วโอ้รถมาเต็มเลย
นะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันคุณปออยู่ข้างในนี่แหละ
ใช่ป่านนี้นะจะเป็นยังไง
เออ
น้องๆหนูๆ
ไป
เด็กหญิงเด็กชาย
โอเค
ใช่
มีเด็กหญิงด้วยเหรอ
ผมว่ามีนะ
อ่ะกูไปแล้วไม่กูไม่สนแล้วไปแล้วครับ
วงดนตรีมันเล่นได้ทุกเพศทุกวัย
ไปครับไปดูครับ วงดนตรี
เรามาดูกันว่าถูกไหมจะเจอไหม
Here we go. Real talk, where the mother, it be the gunner brother. Back with another banger to set off the summer. Better get up and come
มาถึงแล้ว Creative นะ
around, cause the way you see to be clogging up the toilet, you probably should call a plumber.
ครับ เป็น สตูดิโอพวกถ่ายรูปถ่ายงานถ่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่า ใช่
เออ ก็ เหนื่อยเนอะ
ผมไม่มีแรงพูดตอนนี้
มีน้ำเก่าๆให้กินสักแก้วไหม
<laughs> เอานี่ครับ
อ้าวคุณปอ
นี่ กรรมการของเรา
ยังไงอะคุณ
ยังไง ทำไมเหงื่อออกอ่ะ
ร้อนอ่ะ
โอ้ร้อนอ่ะข้างบนไม่มีแอร์เหรอ
มีเลยโอ้โห
โอ้ตกใจนึกไม่มีแอร์ปั่นกลับเลย
เลิกเลยอะ
มีมากินน้ำก่อนเดี๋ยวไปดู
มันมีงานข้างบนจ้ะ
ได้
ใช่เป็นการประกวดวงดนตรี
นี่เขาจะมาแทนคุณแล้วนะ
มีคีย์บอร์ดให้เล่นด้วยเล่นไปแล้วไปเลยมีกรรมการคอมเมนต์
นี่ ผมเดี๋ยวผมลงด้วย
ไหน
นี่ผมและเป็นเพราะว่าเป็นนักนยมใช่ไหม
อ้าวมัธยม
นี่ผมเรียนอยู่ผมเรียนม
เรียนอยู่ที่ไหน
.5 เนี่ย
ที่ไหน
ฮะ
ที่ไหน
ผมเรียนอยู่ไอ้นี่วร
วร วรวิทยา
อะไรอ่ะ
ไว้
วอะไรอ่ะ
นี่เป็นไงโอ้ใส่ปุ๊บ
โอ้โห ไปดูสภาพรอยสักแล้วก็ไม่น่าให้ประกวดนะ
ประกวดได้ไหมครับ
อันนี้
นี่
นี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ครับ
นี่ครับ คุณนัทอะไรนะมีเดียการ์เด้น
สุดยอด
อ๋อ
ได้เป็นโปรดิวเซอร์งานนี้
งานอีเวนต์งานอะไรนี่ขอให้บอก
น้อยบอก
อลิผมขอไปต่อยกันตรงนู้น
เอ้ย ผมไปทำอะไรไว้
สุดยอดจริงนะ
ใช่
จัดงาน
คุณนัทเป็นคนจัดใช่
นี้เลยฮะ
สบายๆนี่ตึกทั้งตึกนี่
ของคุณนัท
ของคุณเหรอ
ไม่ของที่เออิเมจ
อ๋อ
ไม่มาถ่ายทำมา
เดี๋ยวเราไปขอเยี่ยมชมงานหน่อยนัดนะ
เห็นจักรยานเนี่ยจักรยาน
พูดคุยกันหน่อย อ๋อจักรยานนัดเหรอ
ยังไงนัทเหรอ
เนี่ยจักรยานนี่
โอ้
ชอบจริงเลยคนนี้เนี่ยเราเป็นพิธีกรร่วมด้วยกันเลยไหม
เยอะ เออไป
ไปขึ้นข้างบนเดี๋ยว
ไปเถอะไปเถอะเขารออยู่ป่ะเหลือ5 วิเองไป
ไป
เอาเหลือวงผม
22 grand job in the city, it's alright. 22 grand job in the city, it's alright. 22 grand job in the city, that sounds nice. It's alright, it's alright. In the city, it's alright. 22 grand job in the city, it's Alright, 22 grand job. In the city, it's alright, 22 grand job. In the city, that sounds nice, it's alright, it's alright. In the city, it's alright. The girl from work looks alright, but the lights are too bright. Bloke in sales, looks are too. What am I supposed to do? But he's earning 28, and I'm on 22, it's alright.
ตอนนี้ก็ คุณป๊อปเป็นกรรมการนะครับ
อาจารย์เขาจะเก็บตังค์ผมอะ
ออกแนวฮานะ
ใช่
ออกแนวฮานะครับ ออกแนวแซวเด็ก มีคุณเบลด้วยคุณเบลด้วย
ไม่เกะกะเขา เพลินโทษทีนะครับบอกทีมงานคือมีรายการ Wild Ride จากทาง True Vision เขาขอเก็บภาพบรรยากาศเลย
เข้ามาไม่ดูเวลา
ไม่รู้
ครับผมตอนนี้เขาจะเริ่มการแข่งขันกันแล้วนะ เดี๋ยวไปดูว่าโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี
ใช่ครับ ผมโรงเรียนสุรศักดิ์วงไทย
เหรอ
ใช่ พี่เอ็มไหม
ผมยาวมาเลยนะ เดี๋ยวไปดูเลย มีแพ้ด้วย
In the city, it's alright, 22 grand job. In the city, it's alright, 22 grand job. In the city, that sounds nice, it's alright, it's alright. In the city, it's alright. Down to Old Street Thursday night. In the city, that sounds nice. Talking shop with my colleagues. Did we do the same degree? You said less to me all week. Got to go, I'm in a league. That's alright, that's alright. If the money's
พบกับร้าน Two Wheel Ride ได้ที่ thepaseomall สุวรรณภูมิอ่อนนุช และเร็วๆนี้ที่ thepaseotown รามคำแหง
กลับมาอีกแล้วครับ
กับช่วงนี้เลย ถือว่าเป็นการประเดิมฤกษ์เทปแรกเลย สำหรับช่วงนี้เลยกับช่วงนี้เลย Two Wheel Tip มา ช่วงนี้ทุกปัญหาที่เราจะมาเคลียร์ทั้งเรื่องล้อเฟรมเกียร์และอะไหล่จักรยาน
เรียกว่าครอบคลุมทุกอย่างเกี่ยวกับจักรยานเลยว่างั้น
ถูกต้องมีอะไรก็ส่งข้อมูลมาถามเราได้ทางอีเมลหรือทาง Facebook อะไรก็ตาม วันนี้เรื่องแรกที่มาพูด
ครับผม
คือเรื่องไซส์ เรื่องไซส์โปรรู้ไหมเรื่องไซส์
นี่
อันนี้มันคนละไซส์แล้วไซส์นี่หมายถึงไซส์จักรยานปกติไซส์บ่อยอะเนี่ย ไซส์จักรยานก็คือจักรยานทุกคันเนี่ยจะมีไซส์บอก ไม่ว่าจะเป็นเสือภูเขา เสือหมอบไฮบริดแต่รถพับไม่มีนะ
อืม
อ๋อรถไฟไม่มีไซส์
เพราะรถพับมันเป็นรถพับแล้วมันยืดเบาะสูงต่ำได้
อ๋อ
มันจะไม่มีไซส์
อ๋อ
เฉพาะรถพับนะ แต่นอกนั้นมีหมดไฮบริดเสือหมอบ
อืม
เสือภูเขา มีเกียร์ไม่มีเกียร์ fixedgear singlespeed มีไซส์หมด
สำคัญใช่ไหมเรื่อง
อืม
สำคัญมาก
ไซส์เนี่ย เหมือนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีไซส์ใช่ไหม
ใช่เสื้อผ้ามี S M L
อ่า
อ่ะ
จักรยานก็มี S M L เหมือนกัน
อื
เหมือน
ม
อ๋อ
กันผมตัวใหญ่ ผมใส่เสื้อไซส์ S มันก็ดูฟิต
อ่าใช่
ปิ้นไม่พอดี
อืม
เออ
อ่า
ถ้าผมรถไปขี่รถไซส์เล็ก มันก็ไม่พอดีผม
อืม อ
อืม
ทั้งระยะท่อตั้งและระยะท่อนอนนะครับ
ื ม
ระยะ
เขาตั้ง
อ่า
ท่อตั้งคือตรงนี้
กันตรงไหนครับ
เอาตั้ง
อ๋อด้านล่างนี้ใช่ไหม
ระยะท่อตั้งคือตรงนี้กลางกะโหลกถึงสุดนี่
เออ
ท่อนอนคืออันนี้ตั้งแต่ข้างหน้าถึงตรงนี้
แสดงว่านี่ทองง่วง
อืม ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นอน
อืม
เออ
ดึกแล้วดึกแล้ว
ดึกแล้วดึกแล้วคึกคึกอ่ะเพราะว่ามันมีผลหมดใช่ป่ะ
อ่ายังไงยังไง
อ่า
ครับ เพราะว่าแต่ละไซส์หรือว่าแต่ละยี่ห้อที่เขาทำมาคือเขาจะมี ท่อตั้งท่อนอนที่เหมือนเป็นค่าเฉลี่ยค่ามาตรฐานมา
อ๋อ
ใช่ บางคนมาปั่นอย่างเงี้ย คิดว่าไม่ต้องเปลี่ยน stem ไม่ใช่นะ คือเขาทำมาเหมือนเป็นค่ากลาง
อ๋อ
บางคนขาสั้นตัวยาว บางคนขายาวตัวสั้น แขนสั้นแขนยาวไม่เท่ากัน
เออใช่
อืม
ก็ต้องจูนให้พอดีกับตัว ใช่
อืม
อืม
แล้วท่อนี่มันจะส่งผลถึงอะไรแบบ ไซส์
สายเนี่ยมันส่งผลถึงเวลาคุณยืนง่ายๆเลย
เล็กไซส์ใหญ่อะ
เวลายืนอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าคุณยืนปุ๊บแล้วคุณค่อม
อ่า
ไม่ติดเป้า
อ๋
อ่า
สูงกว่าเป้าได้นิดนึง
อ
โอเค
อย่างนี้
อื
ใช่
ม
เพราะว่าท่อตั้งเนี่ยมันไม่สามารถแก้อะไรได้
อ่า
มันไม่เหมือนท่อนอนที่คุณสามารถลดคอได้ลด stem ได้
มันยังไปยื่น stem อะไรพวกนี้ได้
อ๋อ
ใช่ เพราะฉะนั้นสำคัญ โดยเฉพาะเวลาปั่นฉุกเฉินแล้วกระโดดลง ถ้าท่อนอนท่อตั้งสูง
อืม
มันก็จะกระแทก
ใช่มันก็จะกระ
เราอาจจะบาดเจ็บได้
โดดลงมาปั๊บ
ใช่แล้วยังมีเรื่องระยะท่อนอนที่ไม่พอดีอีกนะ
อืม
อ่า
ครับ
แล้วอย่างพวกเสือ
สำคัญเลย
ภูเขา
เสือภูเขาก็มีไซส์
แล้วเขาวัดเป็น
เสือภูเขามักจะวัดเป็นนิ้ว
อ๋อ
แต่เสือหมอบมักจะวัดเป็นเซน
เซนอืม
ไฮบริดบางยี่ห้อก็วัดเป็นนิ้ว บางยี่ห้อก็วัดเป็นเซน ต้องดูตามเอา
ก็ไป search ดูก่อนหาข้อมูลก่อนก่อนเราจะซื้อรถใช่ไหม
ใช่ แน่นอนใช่เลยครับ
สำคัญมาก
อืม
ได้ สอบถามจากตัวแทนจำหน่ายหรือจากร้านค้าดีที่สุด
ร้านอะไร
มาร้านนี้เลยครับ
ครับผม
Two Wheel Ride ครับผม
นี
อ่า
ที่ The Paseo สุวรรณภูมิอ่อนนุช
่ อ่า
โอ้โห
อืม
มาได้เลย เขาจะแนะนำอย่างดีว่าคุณควรขี่รถไซส์อะไรประเภทไหน
อ่ะ
อะไรจักรยานมีมากมาย
<laughs> ชอบตรงนี้ว่ะ
เออชอบชอบชอบ
ได้
เรียกว่ามาที่เดียวมีครบ
เออ
มี
วงจรหมด
ใช่
ครบครับผม
รถเด็กก็มี
รถเด็กก็มี
เออ
เออ
ได้ มานี่ได้ทั้งครอบครัวเลย
เออ ก็ต้องติดตามดูนะว่าเทปหน้าจะมีอะไร
ว่าเทปหน้าจะเป็นยังไง แต่วันนี้ต้องขอบคุณใคร
แล้วก็ต้อง สปอนเซอร์ใจดีของเรา
แน่นอนครับ
ครับผม
ร้าน Two Wheel Ride ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณมากคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
ับ
ับ
เทปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร ต้องติดตาม
อ่
อ่
กับช่วงนี้เล
า
า
ย Two
Two Wheel Tips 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 เอ็กโคทำไม
Wheel Tips
เอโก้ตัวเองด้วย
เออเด้อ
เออ
พบกับ Toyota TBN ได้ที่สาขาบางนาตราด สาขาสุวรรณภูมิอ่อนนุช และสาขารามคำแหง สนับสนุนโดย Toyota TBN thepaseomall thepaseotown และ Two Wheel Ride
We run free, stay up late, we don't sleep. Got our friends, got the night, we'll be alright. Tonight you won't be by yourself, self. Just leave your problems on the shelf, shelf. You won't wanna be nowhere else, else. So let's go, so let's go. We got the club lights, and all the girls saying.
ผมชอบคุณตรงที่คุณพยายามจะมี interactive กับสมาชิกในวง เดินไปหยอกล้อคนนู้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ถือว่าดีแต่ทุกคนต้อง up energy ให้เท่ากับเพื่อนนะครับ เหมือนเพื่อนโชว์อยู่คนเดียว คุณเป็นวงประกอบอะเหมือนเป็น backup ให้เขาอะยังไม่ดูเป็นวงเดียวกันมาก คือมันทำได้มากกว่านี้ครับ ยังไงต้องลองปรับปรุงเรื่องนี้ดูนะครับ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเล่นดีนะ ผมชอบตอนที่ intro มา arrange ใหม่แล้วก็ตอนจบทำใหม่ ถือว่าโอเค มันเป็นเพลงที่กึ่งๆนะอันเนี้ยเหมือน rearrange ด้วยบวก cover นิดๆอะไรอย่างเงี้ยถือว่าทำได้ดีสู้ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
Alright, alright, alright. Alright, alright, alright. We walk these streets like we don't care, care. Our middle fingers in the air, air. So come and join us if you dare, dare. Yeah, let's go. Yeah, let's go. We got the club lights, and all the girls saying, the whole world saying, yeah, yeah, come on, let's get
อ่าวัยรุ่นวันนี้ก็เก่งเนาะ
ใช่
เออ
ตอนผมอยู่ม.5 ผมยังติด <laughs> ติดนู่นติดนี่อยู่เลยติดเกม
ติดอะไร ติดเกม
เออ
เออก็ถือว่าเหมือนมีสนามให้เด็กๆเขามาเล่นกันอ่ะได้มาแบบแสดงความสามารถนะครับถือว่าดีมากเลย
ใช่ มันก็เหมือนกับเอาเวลาที่จะไป มั่วอย่างอื่น
เออ
เรามามั่วกับดนตรี
ใช่เราจะ
ซึ่งถามจริงๆว่ามันก็
มั่วกันเองในห้องซ้อม
เออมันก็มามั่วกันในห้องสอบ
มั่วคอร์ดกันเองในห้องซ้อมนั่นอืม
ใช่ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง
ใช่
เนาะคือ
เคยป่ะเด็กๆแบบมีประกวดอะไรอย่างงี้ป่ะ
ผมไม่ค่อยประกวดอะครับพี่
เออ
ผมจะก็เก็บตัวอยู่ในห้องใช่
อ๋อเก็บตัวไว้แข่งต่างประเทศ
เก็บตัว
ทำ
ทีเดียว
นี่แหละครับ
อะไรพี่ซ้อมดนตรีเหรอ
ใช่
ตีกลอง
จูน
ทุกวันเลยจูนทุกวัน
จูน
เลย เด็กๆจูนบ่อย
P stars, you know who the fuck we all used to be fixedgear, now we fuck with caviar. Eating on supreme shit, at the round table on some cream shit, like I grew up in Queensbridge. I talk reckless, the whole world know my style is C4 and I'm about to blow. So don't get close, we'll touch your wrist. It come bust little brother with the stick up kids, like shh, take off the watch, shh, take off the watch, shh. Take off the watch. They said game in the club with a big ass Glock. Like boom, guess who stepped in the room? LAX coming through JFK real soon.
So don't touch me, nigga. You might burn yourself. Don't touch me, nigga. You might burn yourself.
We got him out in this bitch.
We got him out of this bitch. Here we go.
Jump on the track like Michael Jeffrey. Even the referee say I need an ESPY award. Just applaud. I'm aboard with a broad. I go hard and my leather so soft. And I cough in the board of health. Say the board need help. I am so hot the AM just melt all the board.
ขอตบมือให้เลยกับบริษัทคุณนี่สุดยอดจริงๆได้ได้ไหมได้นะ
ได้
ได้ได้
ได้นะ
นี่ถ่ายไปแล้วเอาไปออกไหมเนี่ย
เออ ออกสิ
ไม่ตัดออก
<laughs> ออกออก
ไม่เอาออก
ไม่เอาออก
ก็ออก
ออกเหมือนกันนะ
เออเฮ้ยแต่จริงๆเออ
ต้องบอกก่อนว่า คุณนัทเขาเป็นอะไรนะประธานบริษัทป่ะตำแหน่งอะไรอะตำแหน่งอะไร
ไม่ใช่ก็คือผมก็เป็นลูกจ้างคนนึงแหละก็ช่วยเขาดูก็
แต่ว่า ดูทุกอย่างใช่ไหม
เป็นเดินหุ้นกับเพื่อนก็ทำ
นี่ เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียน
เออใช่เรียนด้วยกันครับใช่เรียนมาด้วยกัน
ไอ้นัทเรียน21 ปีอะที่ไอ้แบบ
โอ้โห
<laughs> เรียนได้อะ
เขาให้ถึงเหรอ
ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะก็ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นเป็นแบบเด็กกิจกรรมนะ
ครับ กิจกรรมในร่มกิจกรรมกลางแจ้ง
ผมเป็นเพื่อนสนิทกับนัทผมรู้เลยที่นัทชอบทำกิจกรรมเพราะอะไรรู้ป่ะ
เออครบ
เพราะอะไรครับ
มันชอบโกงเงินมหาลัย
ทุกวันนี้
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ก็โกงเงินบริษัท
จริงป่ะ
ว้า
นี่บอสอยู่ดูอยู่นะ
อ๋อ
เป็นกิจกรรมดีๆอย่างนี้มีจะมีอะไรอีกอะไรโปรเจกต์อะไรบ้างนัด
ก็ ไม่คือจริงๆจริงๆแล้วตัวบริษัท Media Garden พูดชื่อได้ไหมฮะ
อ่า พูดได้พูดได้พูดได้
คุณเลย
Media Garden นี่ก็เป็นบริษัท
ก็เดี๋ยวเก็บตังค์ทีหลัง
บริษัทอะไรอีกทีดิ
Media Garden
อ่า
เราไม่ได้มาจะแบบโฆษณาแบบ Media Garden
อะไรนะมีเดียการ์เด้น
เราไม่พูดชื่อบริษัทบ่อยๆว่าชื่อ Media Garden
มีเดีย กันเลย
อย่าไปบอกเขาที่เขารู้ว่าอยู่แถวพัฒนาการ
ไม่บอกพัฒนาการ 60เราไม่ได้บอกว่าเราทำเราไม่ได้บอกว่า
ไม่บอกไม่บอก เออ
Media Garden ทำอะไร
เออใช่
ใส่เบอร์โทรเลยพี่ใส่เบอร์โทร
ไม่ได้ทำ organize อะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้พูดหรอก
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกอย่าไปบอกเขาเดี๋ยวเขารู้
เอาจริงจังเอาจริงจัง
เอาจริงจังนะ
เปล่าเราก็จะฝากไม่ใช่ฝากหรอกครับก็แค่บอกว่าสำหรับคนที่ดูรายการอยู่ถ้าเกิดมีความฝันก็ต้องตามความฝันความฝันผมตอนเด็กๆคือผมอยากทำอีเวนต์
อ่า
อืม
อ่า
ทุกวันนี้ก็เลยได้ทำอีเวนต์แล้วก็อย่างเงี้ยกิจกรรมที่มาถ่ายวันนี้ก็เป็น
อ่า
อืม
กิจกรรมหนึ่งที่แบบ ก็เป็นกิจกรรมที่เราอินอะแบบเรื่องดนตรีเด็กๆมาประกวดดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
เออ
อ่า
ฮะคราวนี้พอมาได้ทำแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็
อืม
สนุกด้วยทำงานหรือรู้สึกไม่ทำงาน
อืม เออ เห็นเด็กๆรุ่นใหม่ๆได้มาแบบเดินทางใช่ไหมทำสิ่งที่ชอบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับยังไงก็แต่ส่วนเรื่องอีเวนต์ก็ไม่ได้ฝากอะไรมากก็ถ้าเกิดใครดูอยู่แล้วแบบ
อืม
อยากจ้างก็จ้างได้
ใช่ใช่
มีเฟซบุ๊กเพจมีอะไรป่ะ
เออมีไหมเออเข้าไปดู
อ๋อ
ต้องฝากหน่อย
ไหน
www.facebook.com/mediagardenthailand เข้าไปดูได้ครับแล้วก็ที่เว็บไซต์ www.mediagarden.co.th ก็เข้าไปดูได้อันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไร
เออ ใช่ใช่ไม่ได้เลย
เผื่อบางทีอยากรู้ว่ามีเดียการ์เด้นทำ
นะฮะ
I'm a lightning rod, I'm a lion roar, I'm a dinosaur, I'm a sinus minus the nose, I'm a cold, I'm frozen, the temperature rose to 5 and 2 O's, that's 500 degrees for those who know my fire's higher than the liars.
อะไรไงเข้าไป ดูว่างานไหนจัด อะไร
We don't burn rubber, we burn tires, we riders, residers, we live in the corner. Wayne is a flame that can live in the water.
ก็เป็นอีกเดี๋ยวจะไปคุยกับอีกหนึ่งกรรมการเมื่อกี้เราคุยกับพี่นัทไปแล้วค่ะอันนี้เป็นคุณเบลสุพล ว่าคิดยังไงกับการประกวดครั้งนี้เดี๋ยวคุยกับคุณเบลหน่อยกำลังบวกเลขอยู่เลย
บวกเลขอยู่เลยฮะ
เป็นไงบ้างเบลวันนี้
สวัสดีครับ สนุกดี
สนุกดีเนาะ
วันนี้วันที่สอง
ใช่
ก็ ไม่ค่อยได้ดูประกวดวงดนตรีเท่าไหร่ แล้วก็วันนี้มาผมรู้สึกว่า
อืม
ผมได้อะไรมากกว่าที่คิดไว้นะแน่นอนได้ดูน้องๆก็เพลินดีแต่ที่สำคัญที่สุดคือมันทำให้ผมได้แบบทบทวนถึง
ใช่
moment แรก ในวันที่เราเริ่มเล่นดนตรีอะ
เออใช่ใช่ใช่
ในวันที่เรา อยากเล่นดนตรีวันนี้มันผ่านมาสักพักใหญ่แล้ว ความรู้สึกตรงนี้
บางทีมันจางหายไปใช่
มันจางมันจางมาเยอะมาก ถ้าวันนี้ไม่มาเห็นน้องๆเนี่ยผม
เออ
ไม่รู้ว่ามันจะมีใครหรือมีอะไรมากระตุ้น ไอความรู้สึกนี้มันฟุ้งกลับมาได้
เออ
วันนี้ได้เห็นน้องๆมาเล่นดนตรีกันอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้นึกถึง ช่วงเวลาตอนแรกๆของเราที่เราเล่นดนตรีด้วยแบบด้วยความรู้สึกอยากเล่นจริงๆอ่ะ
เออ
โดยที่แบบไม่ได้สนใจอะไรเลย แล้วก็ มาลองผิดลองถูกมาหาประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์เอา
ใช่
ก็ เรียกได้ว่าน้องๆก็เหมือนช่วยเติมไฟให้เราโดยที่น้องๆไม่รู้ตัวนะวันนี้ครับสำหรับผม
ใช่ ใช่เห็นว่ากว่าจะมาเป็นศิลปินมันต้องผ่านอะไรหลายอย่างเยอะแยะมากมายต้องให้เบลฝากอัลบั้มหน่อย
ฮะ
ฝากซิงเกิลใหม่อะไรหน่อย
ก็ กำลังมีโปรเจกต์พิเศษครับ ตอนนี้ก็ทำซิงเกิลของตัวเองอยู่ คิดว่าปีนี้ก็คงจะได้ฟังกันแต่ส่วนโปรเจกต์พิเศษชื่อFrontage Freeform ครับ เป็นอัลบั้ม cover ของ Grammy ที่เป็นการ featuring กันของ 10 ศิลปินหลักกับอีก 10 ศิลปิน guest นะครับ แล้วก็
อืม
อ่า
ยอดจริงป๊อ
เสร็จไปอีกหนึ่งวัน
เออ
ใช่
เออ
นะ
สนุกไหม
จะได้นะ
ใช่
สนุกน้องอะเห็นเด็ก
ดูมีกิจกรรม
อืม โอเคนะเป็นแบบกิ่จกรรมให้เด็กๆได้มาแสดงความ
ใช ใช่
สามารถ
แล้วผมว่าผู้ใหญ่อะบางทีอะเราควรดูไว้ด้วยนะมัน
อืม
เออ
ทำให้เรานึกถึงสมัยก่อนอะ
อืม
ที่เราแบบว่าผมว่าหลายๆคนอะที่ดูรายการเราอยู่ก็เคยประกวดดนตรีไง
อืม
มันทำให้เรากลับไปคิดถึงวันก่อนอย่างเงี้ยบางทีมันสร้างแรงบันดาลใจได้นะเวลาคนเราแก่ๆเงี้ยบางทีไฟมันมอดอะในการทำอะไรเงี้ยพอไปดูอะไรอย่างเงี้ยที่มันเหมือนย้อนวัยอย่างเงี้ยมัน
อ่า
อืม
เหมือนไฟมันกลับมาอีกครั้งอะเออ
เออ
มาเลยฮะวันนี้ขึ้นเลย
เออใช่
ใช่วันนี้ขึ้นเลย
ฮะ
รื่นเริงเลยพี่
ขึ้นเลย
ขึ้นเลยพรุ่งนี้ทำวงเลย
ไปเล่นดนตรีไหมฮะ วงอะไรครับ
เออ
วงคำเหลามั้ง
อ๋อ
วงเนี่ยจึ๊บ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 แต่
เออ
เฮ้ยไม่ใช่พูดเล่น
เฮ้ย เออ
โดมิโน
นะ
โอ้โน
โดมิโน
ก็ต้องลองไปดูกัน
ใช่ก็ถือว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้ติดตาม
ใช่
ขอบคุณพี่นัทที่จัดงานดีๆอย่างนี้นะ
อ่า
แน่นอน
เออแต่ที่สำคัญนะต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
มีอะไรบ้างสำหรับสปอนเซอร์ใจดีก็มี thepaseotown thepaseomall นะครับ
ใช่ ครับ
โตโยต้า TPN นะครับ
เออแล้วก็ร้านจักรยาน
Two Wheel Ride นะฮะ
ครับผมไม่ขาดไม่ได้เลย
โอ้โห
ใช่ครับแล้วก็ติดตามครับรายการ
ใช่
Wild Ride นะฮะ รายการจักรยานนอกลู่แต่ไม่ขวางทางครับ ทุกวันอาทิตย์ 11โมงครึ่งที่ทางช่อง Block A ฮะ
If you taste like bass, snares and tennis,
ไปก่อน
ไปก่อน
สัปดาห์ หน้ามีอะไร
be my dinner.
ติดตามชม
I'm hotter in the winter.
ใช่
เจอกัน
Burn like sinners, turn like spinners.
เจอกันสัปดาห์หน้าครับ แล้วกลับไงวะเนี่ย
I swear I'll put you in the urn by your picture.
ปั่นกลับเลี้ยวขวา
Poor we ain't playing, we's the baby, he the man.
แล้วปอกลับ
Hotter than a Peter Pan to a wet bare hand.
เดี๋ยวเราก็ปั่นกลับ เหมือนกันเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เรา
So don't touch me, nigga.
กลับบ้าน ใกล้
Don't touch me, nigga.
มา
We got him out of this bitch.
ๆที่ไหนนะ
We got him out of this bitch.
ไปถึง
Here we go. Man, listen, I spot a square dude from a distance through the tinted Maybach curtain and partition.
เออเอา
Nip tuck niggas, I could never fuck with them.
ไปไปไป ไป
I
ไหนๆ
เจอกัน
pass the blunt with them, lit the gun to them.
เราก็มาขนาดนี้แล้วพี่
Bring fire, frizzy hair for press fire. You ain't a rider, partner. I'm a crippler, crutch giver, hospitalizer, hottest whip driver. Keep on my hip, the biggest life and death decider. I ain't a rapper or an activist, I'm badder. I used to run from a cracker named Lieutenant Casper. No black leather jackets or black parades since my old days like a step on a road page.
ไปแล้วครับสวัสดี ครับ